มาเปิดดวงวันพระกันค่ะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสิ่งใดกับคุณในไพ่ชุดนี้เปิด3ใบก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆหลักสำคัญคือการตั้งจิตนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้นะพลังงานของไพ่ชุดนี้มาดูกันไพ่อยากบอกอยากเล่าเรื่องอะไรดวงชะตาของคุณในเร็วๆนี้จะเป็นเช่นไรนะคะเดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบกันแล้วกันนะมาดูกันค่ะ3ใบนี้ไพ่บอกว่าแต่แน่ๆว้าวไพ่ขึ้น The Moon คุณอาจจะมีปัญหาเก่าๆให้ตัดสินใจ The Moon เรื่องราวเก่าๆนะคะปัญหาตรงนี้คือเรื่องอะไร2เหรียญการเงินภาระหนี้สินเครียดกังวลใจอยู่ว่าจะแก้ไขได้ไหม2เหรียญหมุนเงินการเงินจะติดขัดจะมีปัญหาอะไรไหมที่จ่ายอยู่ทุกเดือนจะ ทันไหมจะสะดุดไหมนี่คือสิ่งที่คุณกังวลใจนะคะแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไพ่ราชินีเหรียญแปลว่ากังวลใจเรื่องการเงินคุณจะผ่านไปได้ปลดหนี้ปลดสินมีโชคดีมีโชคลาภนะคะวันเดือนปีเกิดของคุณให้โชคและการเงินที่หนักอกหนักใจคุณจะแก้ไขปัญหาได้และมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามานะคะและแก้ไขปัญหาได้ราบรื่นและสำเร็จนะคะไม่ต้องกังวลใจนะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ให้ปลดหนี้ปลดสินและโชคดีทางการเงินค่ะ